รถคันนี้ครับทุกคน SUV เจ้า Mazda CX five ตัว สองจุดศูนย์ เอส พี คันนี้ของเราผ่อนเริ่มต้นเป็นแค่ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นทุกคนที่สำคัญแถมฟรีประกันภัยเครื่องเกียร์ สอง ปีนานถึง เจ็ดหมื่น กิโล บอกเลยว่ารถสภาพสวยสุดๆ ครับอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวออปชันดีไซน์ด้านหน้าทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลน ตัวโลโก้นะครับให้เป็นโลโก้แบบเรดาร์พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง สี่ จุดนะครับอันนี้ ในส่วนของตัวดีไซน์ภายในทุกคนก็เป็นรถสไตล์ยุโรปอย่างสุดๆนะครับกับเจ้า Mazda CX five คันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวดีไซน์ออปชันของเขาพวงมาลัยแบบ multifunction พร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control ตัวลำโพงได้ลำโพงแบบ Bose มาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้บอกเลยว่าสวยงามสุดๆนะครับตัวจอทัชสกรีนแอร์นะครับแยก Dual Zone นะครับพร้อมกับจอแสดงผลดิจิตอลตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมกับระบบโหมดสปอร์ตมาให้อีกด้วยนะครับอันนี้ และในส่วนของตัวดีไซน์ด้านท้ายทุกคนก็บอกเลยว่าสามารถเก็บสัมภาระได้กว้างนะครับนั่งสบายทุกคนเห็นไหมห้องเก็บสัมภาระที่สำคัญทุกคนสามารถพับเบาะหกสิบ สี่สิบ ได้เนาะเพียงแค่เราดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับปึ๊บพับเบาะได้เลยทุกคนอันนี้บอกเลยว่าใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะครับใครที่กำลังตามหารถครอบครัวอยู่เอาไปใช้งานบอกเลยว่ามาที่เราจบอย่างแน่นอนครับ ซึ่งทางเราทุกคนเต็นท์รถราชพฤกษ์พีคาร์นะครับมีรถ Mazda CX five สไตล์ SUV มีให้เลือกหมดเลย ทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซินดีเซล อย่างคันนี้ก็เป็นตัวดีเซลนะครับ บอกเลยทุกคนว่าเครดิตดีฟรีดาวน์แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์นานถึง สอง ปี เจ็ดหมื่น กิโล ใครสนใจเราติดต่อเข้ามาทางเราได้และใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ